เรียกว่ามันอยู่ใน
สวัสดีครับ ตื่นมาไม่รู้จะกินอะไร ไข่เจียวครัวบรรลัยเหมือนเดิม ขโมยหมูแม่ ซื้อมาเมื่อวาน บดมาให้แล้ว เจอกัน ไข่เจียวครัวบรรลัยเหมือนเดิม เที่ยวนี้มีหมู จากน้ำพริกตาแดงละลายน้ำ วันนี้มีน้ำพริกขี้กา รู้จักกันไหมน้ำพริกขี้กา แม่งอร่อยดีนะ ลองหากินดู อันนี้ฝีมือแม่กูตำเอง โอเค ทุกอย่างพร้อม กระเทียม ไข่ หมู แตงกวา งงอะดิ เอากระเทียมมาใหม่ งงอะดิ งงกันอะดิ แล้วกลัวมาทำไมวะแต่กูชอบกินไง ก็ใส่ดิไปเหลืออะไรอะ เริ่มแรกหั่นแตงกวาก่อน ทุบเทียม ทุบไงวะเนี่ย เม็ดใหญ่ก่อน ตีไข่กับหมู ใส่น้ำปลากับซอสฝาเขียว นิดนึง ใส่ไปแล้ว เนื่องจากถ้าเราเอากระเทียมไปใส่ก่อน แม่งไหม้ เราจะเอากระเทียมใส่แม่งในไข่นี่แหละ เขาเรียกว่ากระเทียมบี้ กระเทียมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควันขึ้นแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อันนั้นแน่ทำเป็นจะไหม้อะโถ ไม่แดกกูหรอก ใช้ไฟกลางนะ อย่าไฟแรง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหมูไม่สุก ไหม้ยัง ไหม้หรือยัง ใกล้แล้ว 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 ใกล้ไหม้แล้ว เห็นไหมควันขึ้นใกล้ไหม้แล้ว โอเคน่าจะได้ละปิดไฟฟ้า หน้าไหม้ อย่างเงี้ยแหละเขาเรียกหน้าไหม้ นี่ ข้าวกับแตงกวา ไข่เจียวหมูสับ1 ฟอง เอ๊ะเหมือนเดิมเลยวะ เฮ้ข้าวกูเยอะไปปะวะ โอเคกินมากให้หมดเลยแหละ เรียบร้อย ไข่เจียว หมูสับ น้ำพริกขี้กา ฮึบ น้ำพริกขี้กาอ้าวแตงกวากูร่วง เดี๋ยวชิมน้ำพริกก่อน อ้าว แม่กูตำโคตรเผ็ดเลย เผ็ดจริง ไม่ไหวกินเพียวไม่ไหว กินเพียวไม่ไหวต้องคลุกข้าว ไข่เจียวกรอบกรุบกรุบ คุณว่าไข่เจียวเฟรนช์ฟรายกรอบที่ผาย มันมีเส้นบางๆกั้นระหว่าง กรอบกับไหม้ มันกึ่งไหม้กึ่งกรอบ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินยิ่งอร่อย แล้วมีกระเทียมเลยนะ สุดๆยิ่งเผ็ดยิ่งร้อน โอเคหมูสุกอยู่กินโดนหมูแล้ว ความจริง ชีวิตไม่ต้องมีไข่เจียวก็ได้ กินแตงกวากับไอ้น้ำพริกเนี่ยก็อร่อยแล้ว โคตรเผ็ด โคตรเผ็ดแต่โคตรตัด ไม่มีอะไรพูด ยิ่งกว่าน้ำพริกตาแดงอีก น้ำพริกตาเปียกอ่ะ
ลงประจำวัน ตัวมี่เองก็บอกว่า ทนายตั้มให้โทรมาจองเงินให้หน่อย39 ล้านแล้วขอธนบัตรใบใหม่ๆครับอย่างนี้คือเชื่อมโยงมาทีละหน่อยอะครับที่เขาก็เป็นเหมือน เป็นเพื่อนกันเคยให้ผมทำงานให้นะครับผมก็ช่วยได้
เยี่ยม
แต่ถ้าผมไปออก
หมด
แบบ10 กว่าวันผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วผมก็เริ่มจะเดือดร้อนเลย
มึกกิกาหมดไปหน่อยนึง
ผมไม่ทำแล้วนะผมพูดเรื่องอื่นไปก่อน
โคตรเผ็ดเลย
พูดยังไง
คลุกกับข้าวกินโคตรมัน
39เนี่ย เล็กคนขับรถพี่เนี่ยเอาไป
เผ็ดไม่เผ็ดดูเหงื่อได้ เงาแวบ ชืบนี่ ชืบโอ้โหรีดน้ำ ด้วยความเผ็ดของน้ำพริกขี้กา โอ้ตาช้ำเลย หรือว่าแก่ไม่รู้ โอเคเจอกันมื้อหน้านะ ครัวบรรลัย เนี่ยแหละเกรียนทำอาหารก็อย่างนี้แหละ เจอกันคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืม แชร์ไลค์ subscribe ด้วย นะ โอ้ยเผ็ดว่ะ เหงื่อแตกเต็มตัวกูนึกว่าไปวิ่งมา น้ำพริกขี้กาในตำนานของแม่กู เผ็ดโคตรๆแต่อร่อย